นี่ครับอาหารป่าร้านนี้เด็ดสมชื่อ อร่อยอร่อย ตลาดโต้รุ่ง อำเภอโชคชัยครับ โอ้อาหาร ชิมแล้วสามที่อร่อยทุกร้าน ร้านนี้ก็อร่อยนะครับตามสั่งร้านนี้ กินไปเมื่อกลางวัน ฝั่งนี้ก็มีโรตี โรตีอร่อยเฮ้ยไส้กรอกร้านเดิมไม่อยู่ละ
ยังไม่มา
ไม่อยู่เลยไม่มี อันนั้นน้ำเต้าหู้สด